เมาริซิโอได้บอกกับตำรวจว่าลีเซตภรรยาของเขานั้นโกหกตลอดก่อนวันที่เปาเลตจะหายตัวไปนั้นเธอแอบไปออกเดทกับชู้ของเธอและกลับถึงบ้านในตอนดึกและเป็นคนสุดท้ายที่ได้พบกับลูกสาว นอกจากนี้ยังเป็นลีเซตเองที่บอกเขาเรื่องการหายตัวไปของลูกสาวเรื่องนี้อาจมีความเกี่ยวข้องกับภรรยาที่นอกใจเขาและผู้ต้องสงสัยลีเซตได้อธิบายต่อตำรวจว่าบทสนทนาที่เธอได้คุยกับลูกสาวคนโตนั้นมันเป็นเพียงแค่นิสัยของทนายความที่ต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นในวันที่ 31 มีนาคม ปี 2010 ช่วงเวลาตี 2 ทางตำรวจได้ส่งแพทย์นิติเวช 3 คนกลับไปยังคอนโดเพื่อเตรียมค้นหาร่องรอยในที่เกิดเหตุอีกครั้งในขณะที่เดินไปถึงห้องนอนของเปาเลตนั้นเจ้าหน้าที่หลายคนในที่เกิดเหตุต่างได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนไข่เน่าพวกเขาได้เดินตามกลิ่นแปลกๆนี้ไปและได้ดึงผ้าปูที่นอนออกจากเตียงภาพอันน่าสยดสยองได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาเปาเลตที่ใส่ชุดนอนสีน้ำเงินนอนตะแคงอยู่ในช่องระหว่างฟูกกับปลายเตียงศพของเธอเริ่มเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นจนฉุนจมูกจากการชันสูตรศพเบื้องต้นเวลาเสียชีวิตของเปาเลตคือประมาณช่วงวันที่ 28 มีนาคมนั่นก็คือ 3 วันก่อนที่จะพบศพจากการเปรียบเทียบเวลาในที่เกิดเหตุตำรวจได้ระบุตัวผู้ต้องสงสัยมากที่สุดคือลีเซตแม่ของเปาเลตในวันที่ 1 เมษายนอัลเบอร์โตอัยการสูงสุดจัดงานแถลงข่าวอย่างเร่งด่วนเปิดเผยข้อมูลที่ทางตำรวจได้จากการตรวจสอบต่อสังคมเขาได้กล่าวในงานแถลงข่าวว่าตอนนี้ได้ตรวจสอบแน่ชัดแล้วว่าเป็นคดีฆาตกรรมลีเซตแม่ของเหยื่อเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดนักจิตแพทย์แซนด้ายาดิมผู้ร่วมตรวจสอบได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าในขณะนี้ทางตำรวจตรวจสอบพบว่าลีเซตมีความผิดปกติทางอารมณ์อย่างเห็นได้ชัดยังมีลักษณะคล้ายคนเป็นโรควิกลจริตสิ่งนี้ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยให้กับเธอมากขึ้นในขณะที่ผู้คนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มีการเรียกร้องให้ลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างหนักแต่ในท้ายที่สุดทางตำรวจก็มีการสรุปสำนวนคดีว่าคดีของเปาเลตนั้นไม่ใช่คดีฆาตกรรมแต่มันเป็นอุบัติเหตุรายงานล่าสุดของการชันสูตรศพเวลาที่เสียชีวิตจริงคือระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 26 มีนาคมในคืนวันที่ 21 ขณะที่นอนหลับเปาเลตไม่ระวังนอนกลิ้งลงไปยังตำแหน่งปลายเตียงและตกลงไปยังช่องระหว่างฟูกกับขอบเตียงที่กว้างประมาณ 15 เซนติเมตรเนื่องจากข้อบกพร่องทางร่างกายทำให้เด็กน้อยไม่สามารถช่วยตัวเองให้หลุดออกมาได้เนื่องจากเกิดอาการหายใจไม่ออกกับช่วงอกที่ถูกเบียดทำให้ขาดอากาศหายใจทำให้เสียชีวิตในที่สุดรอยฟกช้ำและของเหลวในร่างกายของเปาเลตสอดคล้องกับคราบรอยเปื้อนตรงปลายเตียงแผลพุพองที่เกิดจากการเน่าเปื่อยของร่างกายก็ไม่ได้ทำให้หลักฐานเสียหายซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่มีร่องรอยของการเคลื่อนย้ายศพตามคำให้การของพี่เลี้ยงและลีเซตเพื่อป้องกันไม่ให้เปาเลตตกเตียงในขณะที่หลับพวกเขาจะใช้หมอน2อันซุกไว้ใต้ผ้าห่มทั้งซ้ายและขวา ตามคำให้การตำรวจคาดเดาว่า เนื่องจากการกระทำลักษณะนี้ ขณะที่เปาเลตพลิกตัว จึงทำให้เธอเคลื่อนย้ายไปได้แค่ทางปลายเตียง สุดท้ายก็ตกลงไปในช่องว่างจนทำให้เสียชีวิต หลังจากตรวจพบปัญหานี้ ทางตำรวจได้หาเด็กจำนวนมากที่มีส่วนสูง น้ำหนักเหมือนกับเปาเลตผลลัพธ์ที่ได้ พวกเขาสามารถกลิ้งลงไปในช่องว่างได้จริง ๆ จุดสุดท้ายและเป็นจุดที่สำคัญที่สุด ในขณะที่ตำรวจนำสุนัขตำรวจมาในที่เกิดเหตุ ได้เคยดึงผ้าปูเตียงออกมาให้สุนัขดม จากนั้นผ้าปูยังคงถูกเก็บไว้ที่สถานีตำรวจ บนผ้าปูที่นอนยังพบรอยคราบเปื้อนของเปาเลตซึ่งยากที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่า ดังนั้นในเวลานั้นจึงไม่มีใครสังเกตเห็น ซึ่งหมายความว่าอาจเป็นไปได้ว่าเริ่มตั้งแต่วันแรกศพของเธอก็ได้นอนอยู่ในตำแหน่งของปลายเตียงแล้ว วันที่ 9 ของวันที่เปาเลตได้หายตัวไป มีผู้คนนับร้อยที่เข้ามาในห้อง คนในครอบครัวและตำรวจได้ตรวจค้น บนเตียง ใต้เตียงเกินกว่า 10 ครั้ง พี่เลี้ยงทั้งสองได้กางผ้าปู 3 รอบ อแมนดาเพื่อนสนิทของลีเซตได้นอนบนเตียงเป็นเวลา 3 คืน พวกเขาได้จัดระเบียบเตียงนอนทุกวัน สองสามีภรรยายังเคยให้สัมภาษณ์นักข่าวหลายคนอยู่ข้างขอบเตียง แต่พวกเขาทั้งหมดไม่เคยรู้สึกถึงความแปลกของปลายเตียง ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ข้อสรุปที่เหลือเชื่อนี้แค่พริบตาเดียวทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นทั่วประเทศ ประชาชนที่ยังอยู่ในอารมณ์โกรธทันทีทันใดก็ถูกทำให้เกิดความตกใจและสงสัย เม็กซิโกเป็นประเทศที่มีการทุจริตด้านกระบวนการความยุติธรรมมาก พ่อแม่ของเปาเลตถือได้ว่าเป็นผู้มีอำนาจมากในเขตท้องที่ ทั้งนายกเทศมนตรีและผู้ว่าการรัฐต่างๆ มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพวกเขา จากการที่ประชาชนไม่เชื่อมั่นในชนชั้นปกครองมายาวนาน แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเผยแพร่ข้อมูลส่วนใหญ่ของคดี แต่ประชาชนก็รู้สึกรับไม่ได้กับผลสรุปอันแปลกประหลาดของคดีนี้ ช่วงเวลาที่พบร่างของเปาเลตเป็นเวลาเช้าตรู่หลังจากคนในบ้านทั้งหมดถูกกักตัวไว้ ในคืนนั้นตำรวจได้ส่งเจ้าหน้าที่นิติเวช3คนไปยังที่เกิดเหตุ ไม่ว่าจะพิจารณาจากช่วงเวลาที่เลือก การจัดเตรียมทีมงานผู้รับผิดชอบ หรือแม้แต่กระบวนการค้นหา รู้สึกเหมือนทุกอย่างถูกเตรียมการไว้ก่อนแล้ว จนกระทั่งตอนที่พบศพ พวกเขาไม่ได้มีอาการตกใจเลยแม้แต่นิดเดียว ที่น่าแปลกกว่านั้นคือ ในขณะที่ดึงผ้าปูชั้นที่1ออกนั้น มีเสียงคลุมเครือของแพทย์นิติเวชท่านหนึ่งพูดขึ้นว่า เธอถูกทุบตีอย่างหนักมาก่อน หลังจากเรื่องราวได้ผ่านพ้นไป ยังมีแพทย์นิติเวชอีกท่าน ได้เปิดเผยกับสื่อในเวลาการเสียชีวิตที่แท้จริง เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากเบื้องบนทำให้เขาต้องแก้ไขเวลา แต่เกี่ยวกับรายละเอียดที่ลึกลงไป เขากลับไม่ได้เอ่ยถึงมันอีก ในเดือนเมษายนปี 2010 ผู้ต้องหาทั้ง 4 คนในคอนโดไม่มีความผิดและถูกปล่อยตัว เดือนพฤษภาคมปี 2010 สรุปปิดคดีเป็นคดีอุบัติเหตุ อัยการสูงสุดอัลเบอร์โตได้ยื่นใบลาออกภายใต้แรงกดดันจากประชาชน เขาได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวในงานแถลงข่าว ผมสูญเสียความเชื่อมั่นทั้งหมดกับงานนี้ คดีเปาเลตเกบาร่าฟารา เป็นหนึ่งในคดีที่ถูกถกเถียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของตำรวจเม็กซิโก จนถึงทุกวันนี้ยังมีประชาชนมากมายที่รับไม่ได้กับผลสรุปคดีของตำรวจ ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเริ่มแรกเป็นการฆาตกรรมหรือฆ่าโดยประมาท เหตุผลหลักของการอนุมานคือสองสามีภรรยาที่ได้เลี้ยงดูลูกพิการมายาวนาน อาจเป็นเพราะเศรษฐกิจหรือความเบื่อหน่ายทำให้เกิดภาวะอยากทำร้ายลูกตัวเอง ในที่สุดเปาเลตก็อาจถูกฆ่าโดยเจตนาหรือพลั้งมือฆ่า หลังจากเกิดเรื่องและไม่สามารถปกปิดได้ จึงได้ยัดใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่ในท้องที่ จัดฉากแสดงเอาศพไปซ่อนปลายเตียง ให้เหมือนกับว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ในความเป็นจริง ทรัพย์สมบัติของคนทั้งสองคนมีมาก มากพอที่จะใช้จ่ายเป็นค่าดูแลรักษาให้กับเปาเลตและในเวลาส่วนใหญ่ เด็กทั้งสองก็มีพี่เลี้ยงทั้งสองเป็นผู้ดูแล แม้ว่าคดีนี้จะมีข้อสงสัยหลายจุด แต่แรงจูงใจของพวกเขาในการฆ่าลูกสาวนั้นยังไม่เพียงพอ นอกจากทฤษฎีเรื่องการฆาตกรรมแล้ว ยังมีบางคนที่เชื่อข้อสรุปของตำรวจสำหรับจุดน่าสงสัยที่ถูกค้นพบ รวมถึงภายหลังการเปิดโปงของแพทย์นิติเวชบางคนคิดว่ามีการตีความแบบอัตวิสัย เนื่องจากสภาวะพิเศษ ระบบตุลาการของประเทศเม็กซิโก มันง่ายต่อการที่แพทย์นิติเวชหรือคนอื่นๆ สร้างความเชื่อมโยงของชนชั้นอำนาจ เพื่อปกปิดอาชญากรรม ในบางครั้ง ที่พวกเราพบเจอคดีที่ไม่สมเหตุสมผล เรื่องราวที่เหนือความคาดหมาย ตั้งข้อสรุปที่ซับซ้อนมากมาย บางที คดีเปาเลตเกบาร่าฟารา อาจเป็นเรื่องบังเอิญง่ายๆ แต่ถ้าเบื้องหลังของมันมีความลับที่ไม่อาจบอกให้ใครรู้ได้ซ่อนอยู่ล่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ